ทำแล้ว ดีค่ะ ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ คือถ้าไม่ดีก็คงไม่ขับรถไปมา <laughs> แม่มาจากสระแก้วค่ะก็คือแม่จะไปมาจากสระแก้วแล้วเข้ากรุงเทพไปฝึก
คุณแม่มาจากที่ไหน
แล้วก็จากกรุงเทพมาที่นี่ วันอาทิตย์ก็คือแม่ต้องขับรถประมาณ 400 โลค่ะ ก็คือขับมาเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ
เรื่องการมองหน้าสบตาค่ะ ก่อนและหลังทำ TMS น้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นแต่ว่าการดีขึ้นของน้องเนี่ยคือค่อยๆดีขึ้น
อืม
ก็คือเรื่องภาษาเนี่ยมาเรื่อยๆ ก็คือพัฒนาดีขึ้น จนตอนนี้เขาก็บอกความต้องการของเราได้บ้าง แล้วก็การ เรียกชื่อสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การพูดที่เป็นประโยค เพิ่มมากขึ้น บอกความต้องการมากขึ้นจากที่ เดิม คือมันจะห่างจากนี้เยอะ แต่ว่า มัน ถามว่าทำมาเกือบ1 ปีเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะค่ะโดยที่ทำเนี่ยแม่ก็จะไม่บอกคุณครูที่ฝึก เพื่อที่อยากจะดูว่าคุณครูเนี่ย จะมี เหมือนกับว่าจะประเมินออกมาว่าน้องดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอะไรยังไงคุณครูก็แบบว่า อ๋อน้องดีขึ้นเยอะค่ะ น้องดีขึ้นเยอะนะดีขึ้นเยอะมากจนแม่พอใจ การฟังคำสั่งเขาจะฟังเราเข้าใจได้เยอะขึ้น
ทำตามคำสั่งได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
แล้วเรื่องกิจวัตรประจำวันล่ะคะตอนที่แปรงฟัน ได้ไหมคะ
ดีขึ้นเยอะค่ะ จากการที่แบบว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยยืนเฉยๆเลยไม่ทำอะไรเลยอย่างมากก็แค่ บีบสบู่อะไรมาแล้วใส่มือแล้วก็ แค่ตรงพุงอะค่ะแล้วก็จบแต่ตอนเนี้ย คือน้องสามารถที่จะ ถูแขนถูขาได้หมด คือหลังเนี่ยยังไม่ได้มันยังยากอยู่สระผมได้ ติดกระดุมได้ การเขียนหนังสือนี่ก็ดีขึ้น ตอนนี้น้องสามารถที่จะจับดินสอได้ถูกท่าแล้วก็เขียนตามปากได้เอง แต่ว่า ก็คือยังต้องเป็นตัวโตๆอยู่อย่างนี้ค่ะ แต่ในส่วนของคุณครูพัฒนาการที่บอกว่าคือข้อมือของเขาอะมันจะไม่ลอยละตอนนี้คือเวลาเขียนเนี่ยข้อมือจะไม่ค่อยลอยแล้วก็ถือว่าอันนี้พัฒนามาได้ดี แต่เมื่อก่อนนี้คุณครูบอกว่าเขาจะงุ่มง่ามเนาะเวลาเขาทำอะไรเนี่ยถ้าล่าสุดที่แม่พบคุณหมอเนาะคุณหมอก็จะประเมินว่า ดูเขามีความสุขขึ้นเขาแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย การเล่นสมมุติเนี่ยดีขึ้นเล่นของเล่นได้ตรงตามฟังก์ชันของของเล่นมากขึ้น แล้วก็สนใจที่จะเล่นกับคนอื่น
มีความกลัวไหมว่าจะมาทำอันนี้
คือตัวเองเนี่ย หาความรู้เรื่องนี้มาค่อนข้างนานละกลัวไหม ก็คือกลัว ก็คืออยากให้มีคนที่ดูแลในเรื่องการทำเนี้ยเป็นคนที่แบบเป็นคุณหมอหรือคนที่เป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้จริงๆ ไม่มีนะคะเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็ถือว่าเขายอมมาทำก็คือเขามาแล้วเขาอยากมาเขาไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่ได้อะไร
เขาอยากมาใช่ไหม
ครั้งหลังๆเนี่ยเป็นดื้อตรงนี้แม่ก็คุยกับคุณครูอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่บอกว่าน้องดื้อมากนะโดยที่แม่กับคุณครูเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าน้องอะสามารถเข้าใจในงานที่เราให้ทำเนี่ย เข้าใจ คิดว่าเข้าใจเลยล่ะแต่ว่า ฉันจะไม่ยอมทำอ่ะ มียวนกวนอันเนี้ยแม่ก็คุยกับคุณครูอ้อนะคะคุณครูอ้อที่เป็นคุณครู พัฒนาการแกก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาของเด็กที่เราถือว่าถ้าดื้อเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีแต่ถ้ามาเรื่อยๆแล้วรับฟังคำสั่งทำได้กับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าดื้อเนี่ยแสดงว่าเขาอะมีความคิดเป็นของตัวเขาเองละ ตอนนี้แม่ก็ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะทำไงคุณครูก็บอกว่าถ้าน้องดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับพฤติกรรมค่อยๆสอนไป